มีหอพักแห่งหนึ่งตั้งอยู่ท้ายซอย ลึกแสงไฟถนนส่องไปไม่ถึงกลางคืน จะมืดสนิทจนเหมือนโลกทั้งใบดับลงเหลือเพียงเงาตึกเก่าๆ ตั้งตระหง่านอยู่ในความเงียบ นัทนักศึกษาปี2เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะค่าเช่าถูกผิดปกติเจ้าของหอบอกเพียงว่า มีคนย้ายออกบ่อย ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไป นัทไม่คิดอะไร เด็กวัยรุ่นที่ไม่เชื่อเรื่องผีจนกระทั่งคืนนั้นเริ่มขึ้น พระจันทร์ข้างขึ้นอ่อนๆขึ้น1-7ค่ำคืนแรกเสียงในห้องข้างๆ ห้องของนัทคือ 407 ส่วนห้องที่ติดกันคือ 409 แต่ทั้งชั้น มีแค่เขาคนเดียวที่อยู่ คืนแรกประมาณตี 2นัทตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ ครืดครืด ตามด้วยเสียงคนเดินไปมา ช้าหนักเหมือนคนไม่อยากให้รู้ว่ากำลังเดิน นัทคิดว่าอาจมีคนย้ายเข้ามาแล้ว จึงนอนต่อ แต่ก่อนเขาจะหลับ เขาได้ยินเสียงหนึ่งชัดเจนมาก เสียงผู้หญิงกระซิบ อยู่ตรงผนังข้างหูเขาเลย เบาๆแต่ใกล้ราวกับยืนอยู่ข้างเตียง อย่านอนอย่าหลับในห้องนี้ หัวใจนัทเต้นแรง เขานั่งตัวตรง เงี่ยหูฟัง เงียบสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พระจันทร์ข้างแรมแก่แก่แรม9ค่ำถึง15ค่ำคืนที่2เงาที่ไม่ควรอยู่ นัทเริ่มระแวงแต่ยังอยู่ต่อ คืนนั้นไฟในหอทางเดินดับทั้งชั้น เหลือเพียงแสงสีส้มจากหลอดไฟหน้าลิฟต์ที่กระพริบเป็นพักๆ ขณะที่นัทยืนหน้าห้องกำลังจะไขกุญแจ เขาเห็นเงาคนสะท้อนประตูห้อง 409 ผู้หญิงผมยาว ยืนหันหลัง นิ่งไม่ขยับ ทั้งที่เขามั่นใจว่า ห้องนั้นไม่มีคนอยู่ นัทรีบไขประตูเข้าห้องปัง ปิดทันที แต่เขาลืมสิ่งหนึ่ง ม่านหน้าต่างเปิดไว้ และตรงหน้าต่าง คือผนังห้อง 409 เมื่อเขาหันไปมอง ผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่ตรงหน้าต่างฝั่งตรงข้าม ผมยาวปิดหน้า เอียงคอ เหมือนกำลังมองเขา แต่สิ่งที่ทำให้นัทเย็นวาบไปทั้งตัวคือ หน้าต่างห้อง 409 ไม่มีพื้นให้ยืน มีเพียงความว่างเปล่ากับความสูงชั้นสี่แล้วเธอยืนอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ม่านนัทถูกลมพัด แล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้น หายไป สัญลักษณ์คืนเดือนมืดคืนที่3ความจริงของห้อง 409 นัททนไม่ไหว จึงไปถามลุงยามเฝ้าหอ ลุงถอนหายใจยาวแล้วพูดเสียงต่ำ เมื่อก่อนมีนักศึกษาผู้หญิงอยู่ห้อง 409 อยู่คนเดียวเหมือนเรา เธอบอกทุกคนว่าเวลานอนจะได้ยินเสียงคนคุยตรงผนัง เสียงลากของ และเสียงกระซิบจากผนังเหมือนเรา นัทเริ่มตัวสั่น ลุงพูดต่อ คืนสุดท้ายเธอเปิดหน้าต่าง แล้วเดินออกไปยืนตรงขอบผนังห้อง ก่อนจะกระซิบว่า ในห้องมันไม่ปล่อยฉันออก แล้วเธอก็ก้าวลงไป แต่เรื่องที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ก่อนตายเธอเล่าว่า มีบางอย่างในห้อง ไม่อยากให้คนที่เข้ามาหลับ เพราะกลัวพวกเขาจะหนีไปได้ มันเลยคอยปลุก คอยรบกวน และคอยอยู่ข้างเตียง สัญลักษณ์คืนเดือนมืดคืนสุดท้าย รู้ตัวอีกทีไม่ได้อยู่คนเดียว คืนนั้นนัดตั้งใจ ว่าจะไม่สนใจอะไรอีก เขานอนหันหลังให้ผนัง ปิดตา พยายามหลับ และแล้ว เตียงยุบลงเหมือนมีใครนั่ง ช้าหนักเย็น ลมหายใจเบาๆดังขึ้น อยู่หลังต้นคอเขาเลย ใกล้มาก ใกล้กว่าคนธรรมดาจะยืนได้ แล้วเสียงกระซิบเดิม ชัดกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม อย่าหลับ ถ้าเธอหลับ เธอจะออกไปไม่ได้ เหมือนฉัน นัทสะดุ้งหันหลังกลับ ไม่มีใคร แต่บนเตียง มีรอยบุ๋มลึก เหมือนมีใครเพิ่งนั่งอยู่ และที่ผนังติดห้อง 409 มีรอยเล็บยาวขูดเป็นทาง เหมือนคนพยายามเกาะผนังหนี แต่หนีไม่พ้น หลังจากคืนนั้น นัทย้ายออกทันที แต่เรื่องยังไม่จบ เจ้าของหอบอกว่า ตอนนัทกลับ เขาหันไปมองที่ระเบียงครั้งสุดท้าย เห็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่หน้าต่างห้อง 409 มองตาม แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ยืนเฉยๆ เธอ ยกมือขึ้นโบก เหมือนกำลังบอกลา หรืออาจกำลังบอกว่า แล้วเจอกัน เมื่อคุณต้องกลับมาหลับที่นี่อีกครั้ง